กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการค่ะในวัยเด็กนะคะ คุณผู้ชมเคยมีความฝันอยากเป็นนักประดิษฐ์บ้างไหมคะ ประดิษฐ์อะไรก็ได้ออกมาด้วยมือของเราเองนะคะ สร้างสรรค์ผลงานผ่านแรงบันดาลใจของตัวเอง แขกรับเชิญของเราในวันนี้ค่ะ คือกลุ่มคนที่เปิดพื้นที่ให้กับคนที่มีความฝันนะคะ มีไอเดียแล้วก็อยากจะใช้เวลาว่างในการสร้างสรรค์ผลงานในรูปแบบที่ไม่เหมือนใคร อะไรคือแรงบันดาลใจของเขาอะไรคือไอเดียต่างๆ ที่เขาทำ product นี้ให้เกิดขึ้นมานะคะ วันนี้ค่ะเราจะไปทำความรู้จักกับพวกเขากันค่ะ ขอต้อนรับคุณภัทรพรโพสุวรรณหรือว่าคุณมิวนะคะ ผู้ก่อตั้ง Maker Zoo ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นเลยนะคะต้องถามว่าMaker Zoo เนี่ยคืออะไรคะ คือมันทำไมต้องใช้คำว่า Maker Zoo
ไม่ใช่สวนสัตว์นะคะ
ครับ ก็ จริงๆ Maker Zoo เป็นพื้นที่อะครับเป็นสถานที่ที่มีพวกเครื่องมืออย่างเช่นเจ้า
ค่ะ
3D printer ตัวนี้
ค่ะค่ะอือฮะ
ครับ เรามีเครื่องมือที่เหมือน shop มหาลัยคล้ายๆกันแต่เราก็เปิดให้คนทั่วไปคนที่เป็น
อือฮะ
คนที่อยากทำอะไรสักอย่างอยากสร้างอะไรสักอย่างสามารถเข้ามาใช้เครื่องมือเหล่านี้ได้ครับ
อืม ค่ะ
สร้างอะไรคะ คืออะไรคะ
สร้างได้หลายอย่างเลยครับก็จะเป็นตั้งแต่ของเล่นยันกลุ่มธุรกิจก็จะมีมาทำโมเดลต้นแบบผลิตภัณฑ์อะไรพวกนี้ครับผม
ตั้งแต่อะไร ค่ะ
อืม และที่มาของคำว่า maker เนี่ยมันคืออะไร
Maker จริงๆมันมาจากคำว่า make ก็คือการสร้างถูกไหมครับ
make ค่ะ
Maker ก็คือคนที่อยากสร้างอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหาอะไรสักอย่างครับผม
อื ม ค่ะ
ก็เลยได้คำนิยามคำว่า Maker ขึ้นมาครับ
อืม
ทำไมถึงอยากจะก่อตั้ง Maker Zoo อะคะ
ครับ
เป็นเพราะอะไรอะคะ
ค่ะ
ก็
เห็นอะไรหรือเปล่า
ตอนเด็กๆชอบประดิษฐ์แล้วก็ โตมาก็เป็น กึ่งๆนักประดิษฐ์เราทำพวกแอปพวก mobile
ค่ะ
app ที่เราใช้กันทั่วไปนะครับแล้วก็ทำพวกเว็บไซต์ต่างๆก็เลยรู้สึกว่า
ค่ะ
เรื่องประดิษฐ์เนี่ยตอนแรกมันเป็นเรื่องยากก็เลยอยากหาวิธีที่มันทำให้คนสามารถเข้าถึงได้ง่ายขึ้น
อืมค่ะ
ก็ไปดูระบบ Ecosystem ของแต่ละประเทศว่าเขาทำกันยังไงแล้วก็ค้นพบเรื่องของ
ค่ะ ค่ะ
Makerspace ขึ้นมาหรือว่าแบบรูปแบบที่เป็น
อืม
Maker Zoo เนี่ยแหละครับก็เลย
ค่ะ
อยากมาทำในบ้านเราบ้างครับ
อืมแล้ววัตถุประสงค์หลักๆเลยที่คุณมิวเนี่ยอยากทำขึ้นมา
ค่ะ
แล้วก็วางเป้าหมายของ
ครับ
Maker Zoo เนี่ยเป็นยังไงคะ
ครับก็วัตถุประสงค์ที่เรามองคือเมืองไทยเราเป็นประเทศที่นำเข้าเทคโนโลยีเป็นเทคโนโลยี
ค่ะ
consumer เป็นผู้บริโภคเทคโนโลยีมา
ค่ะ อือฮึ
สักพักแล้ว
ค่ะ
เราก็เลยคิดว่าเราอยากเปลี่ยน อยากให้คนไทยเป็นคนที่คิดค้น innovation หรือนวัตกรรมใหม่ๆขึ้น
อืม
ค่ะ
มาเป็นคนที่คิดค้นเทคโนโลยีใหม่ๆขึ้นมาเพื่อ จะผลักดัน
ค่ะ
early stage หรือว่า innovation ระดับเริ่มต้นในบ้านเราครับผม
เป็นเพราะว่ามันขาดหรือเปล่าคะจาก
อืม
community แบบนี้อะค่ะ
ใช่ครับก็ส่วนหนึ่งที่ผมเห็นได้ง่ายๆคือเครื่องมือหรือว่าความรู้พวกนี้มันค่อนข้างขาดแล้วก็การแบ่งปันค่อนข้างน้อย
ค่ะ ค่ะ
ทำให้กลุ่มของคนทั่วไปหรือคนที่ทำงานด้านสายนี้
อืม ค่ะ
ไม่เกิดการแลกเปลี่ยนข้อมูลกัน
ค่ะ
ครับเราก็เลยคิดว่าการที่เรามีสถานที่แล้วก็มีคนที่มีศักยภาพอยู่ในสถานที่เนี่ยมันสามารถทำให้ดึงดูดคนที่คิดเหมือนกัน
อืม
แล้ว
ค่ะ
อือฮึ
ก็อยากเรียนรู้เหมือนกันเข้ามาครับ
ค่ะแล้วคุณมิวคิดว่า Maker Zoo เนี่ยจะสามารถต่อยอดไอเดียของคนอื่นๆได้อย่างไรอะคะ
ครับก็ ยกตัวอย่างได้ไหมครับ
ค่ะ
ค่ะ
ครับก็จะมีโปรเจกต์หนึ่งชื่อว่า Smart Mat ซึ่งเป็นแผ่นโยคะอัจฉริยะ
ค่ะ ค่ะ
มีเซ็นเซอร์อยู่ข้างในประมาณ 9,000 กว่าจุด
ค่ะ
ครับตัวนี้ก็เป็นไอเดียที่เราพัฒนาขึ้นมาเป็นผลิตภัณฑ์ขึ้นมาครับ
อืม ค่ะ
ก็ปัจจุบันก็ขายผ่าน crowdfunding หรือว่าระบบระดมทุน
ค่ะ
จากอินเทอร์เน็ตได้เงินมากว่า 10 ล้านบาทเพื่อมาพัฒนาต่อครับผม
โอ้โห นี่คือขายในเมืองไทยเนี่ยเหรอคะ
ขายต่างประเทศครับ
ต่างประเทศ
อ๋อต่างประเทศอู้ทำไมไม่
ใช่ครับ
ใช่
ขายเมืองไทยอะคะคนเล่นโยคะเยอะแยะ
ก็ตอนนี้ กำลังพัฒนาอยู่ครับ
<laughs> กำลังพัฒนาอยู่
ก็เดี๋ยวคงนำเข้ามาขายในประเทศไทยด้วยครับผม
อ๋อ
แล้วเราได้อะไรจากตรงนี้อะคะสมมติถ้าชาวต่างชาติอยากจะทำโยคะแมทเรา
ค่ะ
ครับผม
ได้อะไรคะ
ในเชิงของ ตัวแผ่นโยคะเรา
ค่ะ
อือฮึ
ได้ ทำส่วนที่เป็น R&D หรือว่าพัฒนานวัตกรรมขึ้นมาก็
ค่ะ
อือฮึ
ได้พิสูจว่าศักยภาพคนไทยไม่แพ้ชาติใดในโลกจริง
เนอะ
จริงๆเลย
ค่ะ
ๆครับผม
และตอนนี้วงการนักประดิษฐ์ของเมืองไทยอะค่ะตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะความสนใจมากน้อยแค่ไหน
ครับตอนนี้ค่อนข้างเยอะครับก็มีคนที่สนใจเรื่องพวกนี้แล้วก็
ค่ะ ค่ะ
ที่พบก็คือคนส่วนมากไม่ได้มาจากสายอาชีพนี้ทำให้เราเริ่มเห็นว่าคนจริงๆที่สนใจเรื่องพวกนี้อาจจะไม่ได้จำเป็นต้องเรียนรู้เรื่องพวกนี้มาก็ได้
อืม อือฮึ
อาจจะ ทำเรื่องอื่นๆมา ทำ สิ่งอื่นๆมาแล้วก็มาเรียนรู้พวกนี้ได้เหมือนกันครับ
ค่ะ
อืม แล้วทำไมคนไทยเนี่ยเขาถึงให้ความสนใจกับงานประดิษฐ์มากกว่าอย่างอื่น
ครับอ๋อก็ปัจจุบันเป็นเทรนด์อยู่ครับก็
เป็นเทรนด์อือฮะ
เรื่องของ gadget เนาะ
ค่ะ
เรื่องของเทคโนโลยีต่างๆการทำแอปทำอะไรพวกนี้มันก็เป็นเทรนด์ของโลก
ค่ะ
Internet of Things
ค่ะ
ที่วัตถุต่างๆเริ่มฉลาดขึ้นต่ออินเทอร์เน็ตได้มากขึ้น
ค่ะ
อือฮึ
ก็มันเป็นกระแสโลกที่กำลังมาแรงครับผมก็คนก็เลยเข้ามาสนใจเรื่องพวกนี้ค่อนข้างเยอะ
อืม
และคนไทยเก่งด้านไหนมากที่สุดคะ
ค่ะ
ครับ
อือฮึ
ก็จริงๆผมคิดว่าคนไทยเกือบทุกคนเป็น maker อยู่แล้ว
ค่ะ
เป็นคนที่เจอปัญหาแล้วต้องการแก้มัน
อืม อือฮึ
แล้วก็ประดิษฐ์นู่นประดิษฐ์นี่เพื่อมาแก้ปัญหาก็คิดว่า
อือฮึ
เรื่องของการคิดหรือไอเดีย ก็เป็นเรื่องที่ค่อนข้าง ค่อนข้างเด่นในโลกอยู่แล้วครับ
อืม
ค่ะ
หุ่นยนต์แต่ละตัวหรือว่าสิ่งที่จะประดิษฐ์ได้แต่ละอันเนี่ยมันใช้เวลานานแค่ไหนอะคะ
ขึ้นอยู่กับความยากง่ายครับ
อ๋อ
ก็ ถ้าสำหรับคนที่ไม่มีพื้นฐานมาเลย
เนี่ยค่ะ <laughs> ถ้าถามต่อว่าลูกหมีไม่มีพื้นฐานด้านไอเดียเลยอย่างเงี้ยถ้าเกิดเราเข้าไปอยู่กับ Maker Zoo อย่างเงี้ยได้ไหม
ครับ ก็
ถือของได้อย่างเดียว
ได้ครับ
<laughs> ถือ
ค่ะ
<laughs>
Product ขายของอย่างเดียว
ได้ครับก็เราจะมีเวิร์กช็อป
มีเวิร์กช็อปอือฮึ
มีการสอนให้ครับผมก็ส่วนหนึ่งก็จะมีคนที่แบบอย่างยกตัวอย่างพี่คนหนึ่งที่เขาอยากทำมือเทียมครับผมก็
อืม ค่ะ ค่ะ
เขาอยากทำมือเทียมราคาถูกเขาก็สามารถเข้ามาใช้
ค่ะ อือฮะ
เครื่อง 3D printer
อ๋อ
ทำต้นแบบมือเทียมขึ้นมาครับผม
ค่ะ
ก็ background เขาทำติดตั้งผ้าม่าน
อืม ค่ะ
ติดตั้งวอลเปเปอร์ครับ
อ๋อ
ก็ไม่ได้มีพื้นฐานเรื่องพวกนี้มา
พอจะละ ค่ะพอจะเล่าขั้นตอนได้ไหมคะถ้าสมมติถ้าสนใจ
อืม เออสนใจ
ต้องทำอะไรบ้างคะต้อง
อ่าฮะ
ครับ
สมัครต้องเขียนว่าเนี่ยฉันอยากจะผลิตอย่างนี้ฉันมีไอเดียแบบนี้หรือเปล่าคะหรือยัง
เออเออ
อ๋อไม่ยากเลยครับก็แวะไปที่ตัวพื้นที่ของเราอะครับที่
ไงคะ
ค่ะ
เอกมัยซอย4ครับแล้วก็สามารถเข้ามาปรึกษาเข้ามาถามได้ไม่ได้คิดค่าบริการครับ
อืม อ่าฮะ
สมมติอยากจะได้กองทุนหรือว่าเผื่อนี่สามารถเราหาให้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อยากระดมทุนครับผม ก็ ถ้าในเชิงของพัฒนาผลิตภัณฑ์ใช่ไหมครับเราก็
ถ้าโปรเจกต์เบิร์
ค่ะ
สามารถช่วยแนะนำให้เขา เข้าใจถึงกระบวนการได้แล้วก็พอถึงจังหวะที่มันพร้อมระดมทุนเนี่ยเราก็สามารถช่วยเขาระดมทุนได้ด้วยครับ
อืม
ได้ค่ะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ
ครับ อันนี้เป็นของเล่นชิ้นหนึ่งที่ทำตอนวาเลนไทน์ครับ
อุ้ยตายแล้วเผื่อมีความรัก
<laughs> ครับ
อย่าไปขยับมันนะคะ
จริงเหรอคะ
เล่นได้ครับเล่นได้
อุ้ยจริงด้วยอ่ะความรักก็แตกเลยสิคะคุณมิวอ๋อมันเป็นอย่างนี้
<laughs>
เอ
ถ้าลูกหมีอยากทำแบบ
อ
หุ่นยนต์นางแบบได้ไหมคะคือแบบให้มันแบบปุ๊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 บอะไรอย่างเงี้ยทำได้ไหมคะคุณมิวออกแบบให้หน่อยได้ไหมคะ
นี่ค่ะ
ทำได้ครับ
นี่ค่ะ
อุ้ยอะไรอะจีลูกหมาทำไมคอขาดอ่ะ
ครับ
มันคือ
อ๋ออันนี้เป็นตัวอย่างหุ่นยนต์เหย
เฮ้ย
เป็นหุ่นยนต์ที่อาจจะไม่ได้สวยงามแต่ว่าฟังก์ชันของเขาคือการต่อสู้
ค่ะ
ในแบบซูโม่ครับผม
อ๋อมันเป็นไอเดียไงจี้อือฮะ
ครับ เป็นตัวไอเดียครับผม
ใช่ แล้วอย่างเงี้ยค่ะลูกหมีเห็นรูปคนหัวคนเนี่ยอันเนี้ยเล็กๆเนี่ยค่ะคือขั้นตอนการทำเนี่ยมันจะทำยังไงคะ
ครับอ๋อตัวนี้เราใช้เป็นอุปกรณ์ตัวหนึ่งที่เราเรียกว่า 3D scanner ตัวนี้ปริ้นใช่ไหมครับตัวนี้ปริ้นออกมาตัวนี้เราเป็นตัวสแกน
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ก็เอาคนมายืนแล้วก็สแกนเขา
อ๋อ
ก็จะออกมาเป็นสาม
อ่าฮะ
เสร็จแล้วเราก็มาเข้าเครื่องนี้
อ๋อ
ครับเขาก็จะปริ้นออกมาเป็นหน้าเราเป็นตัวเราเลยครับผม
จริงเหรอแล้วทำปริ้นเป็นนางแบบได้ก็เป็นแบบเรายืนโพสอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่าเกิดไอเดียแล้ว
ได้ครับ ได้ครับได้ครับ ครับ
ทราบมาว่า Maker Zoo เนี่ยได้จัดการแข่งขันหุ่นยนต์เหย
ครับผม
แล้วมันคืออะไรคะไอหุ่นยนต์ตัวเนี้ยคืออะไร
นี่ไงคะหุ่นยนต์เลย
ครับ
เนี่ยเหรอ
<laughs> จริง
ก็นี่ไงคะ
อ๋อคือตัวเนี้ยเหรอ
ๆจริงๆตัวนี้เป็นตัวขวัญใจผู้ชมของหุ่นยนต์เหยครับผม
ดูแบบไม่มีอะไรนะดูแบบเย็นมากเลยใช่ไหม
โชว์ได้ไหมอะว่ามันคือแบบมันต้องทำยังไงอะคะ
ได้ครับแต่มันเหยนะครับ
มันเหยแต่มันพ่นไฟได้อะค่ะ
<laughs> คือ
จริงเหรอจี้หลอกพี่ป่ะเนี่ย
<laughs> ครับคือจริงๆคำว่าเหยเป็นคำอาจจะเป็นคำไม่ดีครับผมแต่ว่าจริงๆเราใช้ตัวนี้มาเป็น
อ่าฮะ
keyword ในการแนะนำคนที่ไม่เคยเข้าถึงเทคโนโลยีมาก่อน คิด
อืม
ว่าเทคโนโลยีเป็นเรื่องที่ไกลตัวครับผม
ใช่ยากอ่ะเป็นเรื่องที่ยากอ่ะ
เราก็เลย จัดงานแข่งขันหุ่นยนต์เหยขึ้นมาเพื่อ
ค่ะอะไรเหยสุดอะไรเงี้ยเหรอ
เนี่ยเผยสุด
ใช่ครับ
อุ้ย ว้าย
<laughs> บางตัวอาจจะเดินแทบไม่ได้เลยครับผมแต่ว่าเราเน้นเรื่องของความคิดสร้างสรรค์
อ๋อ หางมันนี่ หางนี่คือ
เขาตัดหัวออก
ใช่ครับ
หาง
มาจ้ะ
อุ๊ยอันนี้เป็นหุ่นยนต์ที่เอาหางกับหัวมากลับกัน
อ๋อ
ครับผม
การตอบรับของการแข่งขันนี้เป็นยังไงบ้างคะ
อือฮะ อือฮะ
ก็ค่อนข้างดีครับเราจัดเล็กๆ16 ทีมแล้วก็มีผู้เข้าชมประมาณ100กว่าคนครับผม
ค่ะ
100 กว่าคนเลยเห
ค่ะ
ครับ
รอคะ
โอ้โห
ครับเป็นงานที่คนได้เข้ามาแล้วรู้สึกว่าเรื่องหุ่นยนต์ไม่ใช่เรื่องไกลตัวแล้วก็ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป
ค่ะ อือฮะ
และตัวนี้ชนะปะคะ
ตอนนี้แพ้ครับตอนนี้เขาก็โดดตกเวทีเอง
อือฮึ Maker Zoo เนี่ยเปิดมากี่ปีแล้วคะ
Maker Zoo เปิดมา6เดือนก็ 8เดือนครับขอโทษครับครับผม
6 เดือน 8เดือน ก็คือเริ่มต้นจากใครอะกลุ่มคนคือใครบ้าง
ก็ เป็นผู้ร่วมก่อตั้ง4 คนครับก็จะมีผมแล้วก็เพื่อนๆที่สนใจเรื่องของการประดิษฐ์
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือการทำแอปพลิเคชันทำอะไรพวกนี้อยู่แล้วครับผมก็เลยรวมตัวกันแล้วก็อยากเปิดพื้นที่ที่สามารถแนะนำเรื่องของเทคโนโลยีเรื่องของการประดิษฐ์ให้กับคนทั่วไปได้รู้จักครับ
อืม ค่ะ อือฮึ อืม แล้วมีชาวต่างชาติด้วยไหมคะในกลุ่มมีก็ยังมี
มีครับปัจจุบันมีทีมมามีชาวต่างชาติมาช่วยครับผม
อ่าฮะค่ะ อ่าฮะ
การสร้างสรรค์ในพื้นที่แบบนี้นะคะช่วยอะไรกับสังคมบ้างอะคะ
อืม อืม
ครับก็ ในส่วนหนึ่งของพื้นที่พวกนี้ครับก็สิ่งที่มันมีเพิ่มขึ้นมาคือสังคมของมันคือหรือว่า community ที่เราเรียกกันครับก็ในการที่เราขยาย
ค่ะ อือฮึ
community มากขึ้นเรื่อยๆหรือว่ามีคนที่มาสนใจเรื่องพวกนี้ขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆครับเราจะเกิดกลุ่มคนที่สามารถสร้างนวัตกรรมใหม่ๆเกิดขึ้นได้ครับผม
ค่ะ ค่ะ
อืม
ก็จะช่วยให้ ผลักดันวงการ เทคโนโลยีหรือว่านวัตกรรมในบ้านเรามากขึ้นครับผม
ค่ะมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
อือฮึและนี่เครื่องนี้คืออะไรนะคะ
เครื่องนี้เป็นเครื่องมือที่ขาดไม่ได้
ค่ะ
ในที่เป็น Makerspace แบบเราครับผมก็คือเป็นเครื่อง
ค่ะ
3D Print
ค่ะ
เครื่องพิมพ์3มิติครับผม
นี่นะคะ อันนี้ปะคะ
อืม
ใช่ครับอันนี้เป็นตัวอย่างผลงาน
เนี่ยตัวอย่าง
อ๋อนั่นคือออกมาเป็นอย่างนี้อ๋อค่ะอ๋อ
ใช่ครับ ก็ตัวเครื่องเองจะใช้เส้นพลาสติกฉีดออกมาครับผม
ค่ะอือฮึ
ก็เอาไปประยุกต์ใช้ได้หลายประเภทงานครับผม
อันนี้คุณมิวผลิตเองไหมคะ
อันนี้ไม่ได้ผลิตเองครับอันนี้นำเข้ามาครับผมแต่ว่าของที่คนไทยผลิตก็มี
ไม่อ๋อนึกว่าผลิตเองด้วยนำเข้าแต่ อ๋อของคนไทยก็คือเท่ากับว่าตัวเนี้ยขาดไม่ได้เลยที่จะต้องออกมาเป็น
ครับ ใช่ครับ ใช่เพราะว่าเครื่องตัวนี้มันจะช่วยให้เราทำไอเดียที่เราคิดเนี่ยมัน
แบบพวกนี้อือฮึ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เป็นจริงง่ายขึ้นครับผม
ค่ะโอ้โหเป็นไอเดียที่ดีมากๆสุดท้ายค่ะอยากให้คุณมิวเนี่ยฝากอะไรถึงคุณผู้ชมถึง Maker Zoo หน่อยค่ะ
ครับก็อยากให้ กลุ่มคนที่เคยคิดว่าเรื่องเทคโนโลยีเป็นเรื่องไกลตัว หรือกลุ่มคนที่เคยมองว่าเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องที่ยาก อยากให้ลองเข้ามาศึกษาหรือลองเข้ามาดู เพราะว่าจริงๆแล้ว การที่เราสามารถเข้าถึงเทคโนโลยีหรือว่าใช้เทคโนโลยีได้เนี่ยมันจะทำให้เราพัฒนานวัตกรรมได้ง่ายขึ้นครับผม
ค่ะ ค่ะ ช่องทางการติดต่อของ Maker Zoo มีอะไรบ้างคะ
ครับก็มีเว็บไซต์ครับ
ค่ะ
Facebook สามารถ search ได้ว่า
ค่ะ
Maker Zoo นะครับ
ค่ะ
แล้วก็
โทรศัพท์
โทรศัพท์ครับ
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ที่อยู่บนหน้าจอนะคะก็
ค่ะ
ครับผม
ถ้าใครสนใจนะคะ หรือว่ามี innovation อยากจะสร้างสรรค์อะไรนะคะ ก็ติดต่อได้เลยนะคะที่
ใช่
ได้ครับ
Maker Zoo ค่ะ
ค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณมิวมากๆ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ขอบคุณมากเลย
นะคะที่
ครับ
นำความรู้มาให้พวกเรานะคะแล้วก็จุดประกายไอเดียแรงบันดาลใจต่างๆสำหรับนักคิดต่างๆนะคะนักคิดต่างๆก็อย่ากลัวที่จะเอาความคิดของตัวเองมาเก็บไว้ในกระเป๋าเอาความคิดของตัวเองมาออกให้คุณผู้ชมได้รู้กันนะ
ค่ะ
ครับ
คะเอาละค่ะช่วงนี้พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้าค่ะเรามีเคล็ดลับดีๆนะคะสำหรับคุณผู้หญิงที่อยากจะมีหุ่นสวยค่ะ